สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับ สวทช ภาคเหนือครับ
ท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องเส้นไหมของจุนไหมไทยค่ะ
เป็นเวลากว่า 5 ปีแล้วนะครับ ที่ สวทช ภาคเหนือ ได้ร่วมพัฒนากระบวนการผลิตเส้นไหมของบริษัทจุนไหมไทยจำกัด ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สวทช ภาคเหนือ ได้ร่วมทำโครงการต่างๆ เป็นผลสำเร็จครับ เช่น โครงการพัฒนากระบวนการผลิตเส้นไหมเพื่อการส่งออก โครงการพัฒนากระบวนการต้มรังไหม และผลิตเส้นไหมเพื่อการส่งออก การติดตามและพัฒนากระบวนการอบรังไหมสำหรับผลิตเส้นไหมเพื่อส่งออกครับ
ซึ่งแต่ละโครงการ สวทช ภาคเหนือ ได้เข้าไปติดตามผลการดำเนินงานของมิสเตอร์ซาโตชิ โอซุกิ ผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิด จากการให้คำปรึกษาแนะนำเรื่องของการอบรังไหม และให้คำปรึกษาและพัฒนาเทคนิคการอบรังไหมในช่วงฤดูฝน ช่วยทำให้ผู้เชี่ยวชาญสามารถแนะนำเทคนิคที่ถูกต้องให้กับการอบรังไหม ตามสภาพของรัง ในแต่ละฤดูกาลช่วยลดของเสีย และสามารถผลิตเส้นไหมที่มีคุณภาพตั้งแต่เกรด 3A ขึ้นไปได้ มากกว่า 80% ของเครื่องสาวไหมเป้าหมายค่ะ
ซึ่งพนักงานได้เรียนรู้เทคนิคการวิเคราะห์หาอุณหภูมิ และเวลาที่เหมาะสมในการอบรังไหมสด ในแต่ละชนิดพันธุ์ไหมตามฤดูกาลเพื่อให้เส้นไหมมีคุณภาพตามที่ต้องการ ตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญทำให้มีทักษะการทำงานเพิ่มขึ้น 80%ส่งผลให้บริษัทมีความมั่นใจ และเตรียมความพร้อมทางด้านการผลิตเส้นไหมดิบ เพื่อการส่งออกในอนาคตครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะ ที่เส้นไหมที่ผลิตในประเทศไทยมีคุณภาพไม่แพ้ชาติใดเลยค่ะ
แล้วสวทช ภาคเหนือก็จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันศักยภาพของผู้ประกอบการไทย ในการแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างยั่งยืนครับ
พบกันใหม่กับรายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับ สวทช ภาคเหนือค่ะ
ทางสททเชียงใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ